สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซ็นเตอร์พระ Amulet นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องมารีวิวนะครับจัดส่งพระเครื่องให้ลูกค้าอีกหนึ่งองค์นะครับ ลูกค้านะครับที่เช่าพระเครื่ององค์นี้นะครับเป็นลูกค้าที่อยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ นะครับพระเครื่ององค์นี้นะครับคือเหรียญนาคปกนะครับหลวงปู่แหวนสุจิณโณปีหนึ่งเก้านะครับความที่น่าสนใจของเหรียญรุ่นนี้นะครับผู้ที่รับชมครับคือนะครับโดยปกตินะครับหลวงปู่แหวนสุจิณโณท่านนะครับท่านจะจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับท่านจะจัดจัดสร้างเป็นอ่าเป็นรูปเหมือนของท่านเองนะครับจะเป็นเหรียญกลมใหญ่กลมเล็กหรือจะเป็นเหรียญรูปลักษณะใดนะครับจะเป็นรูปอ่าฉายลักษณ์ขององค์หลวงปู่แหวนท่านเองนะครับนะครับแต่นะครับพระองค์นี้นะครับนะครับมีความน่าสนใจคือเป็นพระนาคปกนะครับพระนาคปกที่มีความดูอ่าย้อนยุคเหมือนสมัยโบราณนะครับเพราะเป็นปีหนึ่งเก้าสวยงามครับดูเก่าคลาสสิกดีนะครับนะครับ เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่แหวนที่จัดสร้างเป็นพระนาคปกซึ่ง ไม่ได้ไม่ไม่ค่อยที่จะหาพบเจอได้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 ทั่วไปได้บ่อยๆนะครับจึงมีความน่าสนใจนะครับนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนะครับคือเป็นรูปลักษณ์นะครับนะครับพญานาคนะครับเดี๋ยวทางช่องจะซูมนะครับถ้าแสงไฟจะสว่างหรือเปล่าต้องขออภัยนะครับนี่นะครับนะครับความหมายของพญานาคนะครับก็คือนะครับเหรียญนี้ก็จะได้พุทธคุณนะครับเกี่ยวกับนะครับ การคุ้มครองนะครับให้มีความแคล้วคลาดปลอดภัยปกปักรักษานะครับก็คือตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับคือพญานาคนะครับเขาจะปกป้องคุ้มครององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนี่นะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวทางช่องจะพยายามซูมเห็นไหมครับนะครับลวดลายของพญานาคก็ดูเป็นความแบบคลาสสิกครับดูความเป็นความเก่านะครับนี่องค์พระพุทธรูปคือ องค์พระท่านนะครับเห็นไหมครับปางสมาธินี่นะครับเห็นไหมครับ ฐานก็คือพญานาคนะครับขดเห็นไหมครับ นะครับพระพุทธท่านทรงนั่งบนนะครับพญานาคและพญานาคอ่ากี่เสียนนะครับเดี๋ยวนะครับอ่า แปดเสียนใช่ไหมครับเดี๋ยวนะครับหนึ่งสองนะครับ เก้าเสียนสิครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยน่าสนใจนะครับหนึ่งสองนะครับ เก้าเสียนพญานาคเก้าเสียนโอ้โหสุดยอดสวยงามนะครับนะครับพุทโธอรหังธัมโมธัมโมอรหังสังโฆอรหังนะครับนี่นะครับนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นทำบุญอายุของหลวงปู่แหวนนะครับ นะครับทำบุญอายุนะครับ แปดสิบเจ็ดปีนะครับหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ สิบหกมีนาหนึ่งเก้านะครับ นี่ตาของหลวงปู่แหวนนะครับ นี่นะครับนะครับความหมายก็คือบูชาเหรียญรุ่นนี้ก็จะได้อายุมั่นขวัญยืนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเพราะเป็นรุ่นทำบุญอายุของหลวงปู่แหวนท่านครบวาระแปดสิบเจ็ดปีนะครับความหมายก็ดีนะครับรูปลักษณ์เหรียญนะครับนะครับก็เป็นพระนาคปกซึ่งหาชมได้ยากหาเช่าบูชาได้ยากเหมือนกันนะครับเหรียญนี้ก็ไม่ค่อยได้พบเจอบ่อยๆนะครับผู้รับชมครับ เพราะทางช่องเคยเช่าบูชามาแล้วแล้วก็ลูกค้าก็ ขอเช่าบูชาไปแล้วหนึ่งเหรียญแล้วก็นานสักพักระยะใหญ่ๆเลยครับนะครับทางช่องถึงจะได้บูชาเหรียญนี้มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับเพราะเป็นปีเก่าปีลึกนะครับปีหนึ่งเก้านะครับถ้าอนาคตนะครับถ้าทางช่องนะครับนะครับพบเจอเหรียญรุ่นนี้สภาพสวยๆนะครับปีหนึ่งเก้าเป็นพระนาคปกของหลวงปู่แหวนอีกนะครับทางช่องก็ว่าจะหาเช่ามานะครับแล้วก็นำมาแบ่งปันให้นะครับ ให้กับผู้ที่รับชมคลิปนะครับนะครับได้เช่าบูชากันไปนะครับเพราะเป็นรุ่นที่น่าสนใจครับทางช่องเห็นก็ เป็นพระเก่าดีครับปีลึกปีหนึ่งเก้าแล้วก็หน้าหน้าอาราธนาบูชาคุ้มครองติดตัวเพราะหลวงปู่แหวนท่านทรงเข้มขลังและเป็นพระอรหันต์เจ้าจริงๆนะครับนะครับคลิปนี้ทางช่องจึงมารีวิวสำหรับผู้ที่รับชมนะครับถ้าอยากจะชมรายละเอียดประวัติที่มาที่ไปนะครับของสำหรับการจัดสร้างนะครับพระนาคปกนะครับนะครับของหลวงปู่แหวนสุจิณโณปีหนึ่งเก้านะครับนะครับรุ่นนี้นะครับรายละเอียดการที่มาที่ไปการจัดสร้างเพราะอะไรนะครับนะครับที่มาที่ไปของเหรียญรุ่นนี้ยังไงก็ ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับเป็นคลิป แบ่งปันพระเครื่องนะครับวัตถุมงคลนะครับ รวมหลายเกจิคณาจารย์ที่ทางช่องได้ทำเอาไว้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องขอนำเสนอคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับทางช่องจะได้ดีใจอย่างมากนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ